มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ญาติพูดแล้วหลังเจ๊อ๋อ เก้าสิบ ล้านอาสาขอเป็นเจ้าภาพงานเสี่ยเต้ย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่านางวรรณลีหรือว่าเจ๊อ๋อ เก้าสิบ ล้าน เปิดเผยหลังจากทราบข่าวบัญชีของอดีตสามีเสี่ยเต้ยที่เพิ่งเสียชีวิตนั้น ถูกอายัดทำให้ทางญาติมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในงานศพ โดยเจ๊อ๋อเปิดเผยว่าตนอยากจะเป็นเจ้าภาพให้ทุกคืน แต่ได้คุยกับทางญาติอดีตสามีแล้ว เขาบอกว่าไม่ต้อง แต่ให้เราร่วมช่วยเหลือได้ จึงส่งทีมงานมาช่วยแทนค่ะ นอกจากนี้เจ๊อ๋อยังเผยอีกว่าเสี่ยเต้ยเป็นคนดีมาก เขาเป็นคนรักครอบครัวดูแลตนแล้วก็ลูกบุญธรรม ด้วยความรักเป็นอย่างดีนะคะ อีกอย่างตนประทับใจในความรักเดียวใจเดียวของเขา แต่สาเหตุที่ทำให้ต้องเลิกรากันนานเพราะว่ามีความไม่เข้าใจกันค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเสี่ยเต้ยอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ